เอาใหม่ค่ะ เมื่อกี้อยู่ดีๆมันก็เด้งออกไปอ่ะ นะคะ คนหายหมดเลย จะมีใครเข้ามาดูใหม่ไหมคะ ไม่ขายแล้ว ไม่ขายแล้ว ของเนี่ย ใครขายอยู่มันก็เด้งออกไปเนี่ย คุยกันดีกว่า ไม่ขายแล้ว ใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ ความสวยความงาม มาคุยกันดีกว่า มาแชร์กันดีกว่าว่า อยากผิวสวย อยากหน้าขาว ต้องทำยังไงบ้าง ไม่ขายแล้วค่ะ เมื่อกี้ใครขายอยู่แล้วแบบ กำลังแบบโฆษณาหรือรีวิวอยู่อ่ะ มันเด้งออกไปอ่ะ มันเด้งออกไปเองอ่ะ ใช่แล้ว ไม่ขายแล้วค่ะ มาคุยกันดีกว่า มีใครสงสัยอะไรไหมคะ สอบถามได้นะ สอบถามได้นะคะ มีไหมเอ่ย อยากผิวขาว ทักปูได้นะ อยากผิวขาว หน้าขาว หน้าใส ทักได้นะ แต่อย่าลืมนะ ปูฝากหาตัวนี้ให้หน่อย ใครที่มีเพื่อน หรือมีพี่น้องอะไรก็ตามที่ขายลิปตัวนี้ ปูฝาก ทักแชทมาหาปูหน่อย ปูอยากได้ตัวนี้คือของปูอ่ะมันจะหมดแล้ว อันนี้ใช้แบบประหยัดมากๆ ใช้ประหยัดมากๆจริงๆแบบทา เพราะมันต้องทาเยอะๆไง เพื่อที่จะให้มันลอกเป็นแผ่นอ่ะ ใครมีตัวเนี้ย ทักมาหาหน่อย หายากมาก พยายามหาแล้วอ่ะ มันมีก็จริง แต่ว่า มันไม่ใช่ตัวเนี้ย ด้านหลัง มันไม่ใช่ตัวสีชมพูหรือยี่ห้อนี้รุ่นนี้อ่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ยก็จริง แต่ แม่ค้าก็น่ารักแท้ ขอบคุณค่ะ คุณสุกัญญา น่าจะเป็นน้องตุ๊กตา ถ้าจำไม่ผิด ตัวเนี้ย น้องตุ๊กตา พี่หาลิปตัวเนี้ยอยู่
พาลิปมา
พี่หาลิปตัวเนี้ย มีไหมเอ่ย ถ้ามีทักแชทหาพี่หน่อยดิ ขายเท่าไหร่เอ่ย ที่นี้ ที่ตรงเนี้ย พี่ซื้อมาตัวเนี้ยหลอดละ 49 ถ้าจำไม่ผิดนะ 49 ประหยัดมากตัวเนี้ย คือ ไม่ใช่ว่าใช้ได้นานนะ คือแม่ค้าเองอะประหยัดใช้แบบประหยัดมาก มันจะเป็นแบบเนี้ย ยี่ห้อนี้นะ แบบนี้เลยนะ ตามหาตัวนี้อยู่ แต่ตัวเนี้ย ใช้ไม่ดีเลย คือเวลาที่มันเข้าปากเราแล้วอะมันแบบมันขม มันจะออกแบบขมๆหน่อยแล้วมันก็นานแห้งแล้วเวลาที่มันแห้งเราจะไม่สามารถที่จะแบบว่าลอกออกมาแล้วแบบเป็นแผ่นหนาๆที่แบบลอกง่ายๆได้นะมันจะเป็นแบบยุ่ยๆหน่อยเหมือนเราต้องหาอะไรเช็ดอะแล้วพอที่เรา ที่มัน ที่แห้งแล้วเราทาแล้วมันจะไม่ได้สีตามหลอดที่เราต้องการนะถ้าเกิดอันเนี้ย ไม่รู้สิไม่รู้ว่าใครมีความรู้สึกเหมือนปูไหมก็คือแต่ตัวเนี้ยคือแบบเวลาที่เราออกมันก็จะได้ตามสีที่เราต้องการ แล้วก็จะแห้งเร็วมาก แล้วก็เวลาเข้าปากจะไม่ขม นะคะ เสื้อ เอ้าพี่ออยน้องตามหาลิปตัวเนี้ย น้องยังไม่ได้เลยอ่ะพี่ออยได้มาหรือยังคะ น้องหาลิปตัวนี้อยู่เลย น้องยังไม่ได้เลยอ่ะน้องอยากได้มากจะหมดแล้วจริงๆเหลือนิดนึงใช้ได้อีกประมาณสัก บีบได้อีกประมาณสัก 2-3 ครั้ง ใช้ประหยัดมาก ต้องประหยัด เพราะว่าที่ปูชอบลิปตัวนี้คือมันแบบว่าติดแบบว่ามันอยู่ได้ทั้งวันน่ะนะคะเวลาเราทาตั้งแต่เช้าอย่างนี้ใช่ปะคือแบบลอกออกคือแบบมันอยู่ได้ทั้งวันแล้วเวลาที่เรากินหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ติดแก้วติดหลอดติดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะมันโอเคมากปูก็เลยตามหาตัวนี้ มีใครมีไหมเอ่ย แต่ถ้าเกิดแบบเนี้ยมันมีเยอะใช่ไหมมันทำออกมาประมาณ 3-4 รุ่นได้มั้ง แต่ยังไงก็ไม่ดี เท่าตัวเนี้ย ข้างหลังมันเป็นสีชมพูคือมันใช้ดีมาก นะคะ อุ้ยแบตเหลือ 20% มีใครสอบถาม เกี่ยวกับความสวยความงามเพิ่มเติมไหมเอ่ยแต่ที่แน่ๆแบรนด์ที่ปูขายนะคะทุกแบรนด์เลยคือรับสมัครตัวแทนจำหน่ายค่ะยังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะใครอยากมีรายได้เสริมทักได้นะคะ แต่คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบ รีวิวอะไรแบบนี้นั่นแหละถ้าเกิดใครสนใจหรืออยากสอบถามตัวไหนก็ค่อยแบบทักปูก็แล้วกันเนาะหรือจะทักให้แบบรีวิวต่อแบบไลน์อย่างนี้เลยก็ได้แต่ตอนนี้ปูตามหา แชม อยากได้ มาคุยกันดีกว่า มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย พอดีสายตาดูทีวีไปด้วย มีใครอยากได้ของฟรีไหม ถ้าอยากได้ของฟรีกดไลค์กดแชร์คลิปก่อนหน้านี้ หรือ คลิปที่วันไหนนะที่ปูได้ไปอะ แต่คลิปนี้ไม่ต้องแชร์นะคะเพราะว่ามันยังไร้สาระอยู่เพราะว่าปูตามหาลิปตัวเนี้ย วันนี้วันหยุดค่ะวันนี้วันหยุด ที่เห็นแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้อะไรนะ แต่งตัวไปกินชาบูมา ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีตัวเนี้ยทักปูได้นะ ตัวนี้ใครสนใจเราก็แบบว่าเราเกรงใจคนที่แบบว่าเขาเป็นเพื่อนเราในเฟซอะเราเลยแบบไม่กล้าแบบที่จะลงบ่อยอะ เหมือนมันจะตัดไปแล้วเลยอะนะคะ ฮัลโหล มีใครสนใจทักมาได้นะคะ เฮดมเฮดมเฮดม ตัวนี้สบู่ชูดู ก้อนเท่านี้เลย นะคะ ปริมาณก็70กรัมค่ะ มีอย.จดแจ้งเรียบร้อยนะคะ ช่วยทำให้หน้าขาวใส นะคะ ตัวนี้ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ สามารถใช้ได้ทั้งตัวแล้วก็ใบหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นครีมกันแดดทาตัว บอกแล้วเนาะ แล้วก็ตัวนี้ จะเป็น กันแดดทาหน้า อินเดอร์น้องปูคนสวย เฮ้ย สวัสดีค่ะ พี่อิน สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน ว่างๆเรามาถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวชวนตากล้องไปถ่ายรูปกัน แต่ช่วงเนี้ยฝนตก หาสถานที่ถ่ายก็ไม่ได้ จะออกจากบ้านแต่ละทีก็ลำบาก เนาะ พี่อินอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้พี่อินอยู่ไหนคะ มาแล้วก็ไป น้องคุยคนเดียว ทักทาย